โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight Mobile นะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวกล่องพยาบาลนะครับผมนะ ตอนนี้ผมกดถือไว้แล้วเนาะเห็นไหม กล่องพยาบาลอีเวนต์นะครับผมฉลองครบรอบ 1 ปีนั่นเองนะครับของเกม Dead by Daylight Mobile หลังจากที่คลิปที่แล้วผมรีวิวไฟฉาย อีเวนต์นี้ไปแล้วนะครับผมนะเป็นการรีวิวไฟฉายที่เหมือนไม่ได้รีวิวนะครับผมนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ ก็สุดๆน่าจะได้เท่านั้นครับผมนะ โอเคก็เดี๋ยวเรามาอ่าน คร่าวๆกันดีกว่านะครับผมว่ากล่องพยาบาลครบรอบปีอีเวนต์เนี่ยมันเป็นยังไง กล่องพยาบาล งานฉลองที่ระเบิดกระดาษสีชิ้นเล็กๆออกมารักษาผู้รอดชีวิตเซอร์ไพรส์ ชาร์จ 24 ครั้งนะครับผมความเร็วในการรักษาคนอื่นเพิ่มขึ้นอย่างมาก ปลดล็อกการรักษาตัวเอง ก็เดี๋ยวผมเอาขวดม่วงออกกันดีกว่า ไม่น่าได้ใช้ขวดม่วงนะครับผมนะเดี๋ยวเอากล่องพยาบาลไปเพียวๆนี่แหละแล้วก็ก่อนที่เราจะไปดูที่อื่นนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะกด ให้ดูสำหรับกล่องพยาบาลสีเหลืองธรรมดา เผื่อใครอยากรู้ว่ามันต่างกันไหม ก็เนี่ยครับผม24ชาร์จเหมือนกัน อาจจะต่างตรงเอฟเฟกต์มั้งเพราะว่ากล่องพยาบาลเนี่ยผมยังไม่เคยเอาไปใช้เลยนะ ไฟฉายอะเคยเอาไปใช้ครั้งหนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยไม่เคยเอาไปใช้นะครับผมนะเลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงไง โอเค เดี๋ยวเราไป อันนี้ก่อนนะครับผมนะใช้อันนี้เอา กดไปแล้วบั๊กฮะ ต้องกดออกเข้าใหม่ครับผม นี่แหละครับผมนะ บั๊กโชว์อีกแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในด่านโรงเรียนประถมมิชวิชนะครับผม Silent Hill นั่นเองนะครับ โอเคครับกล่องพยาบาลมาก็จะแบบ สวยๆหน่อยอะครับนะเป็นกล่องพยาบาลที่ควรค่าแก่การสะสมนะ ไม่ต้องนำมาใช้บ่อยครับผมนะเพราะมัน limited หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ กล่องพยาบาลนี้ถามว่าผมหาได้จากไหนนะครับผมหาได้จากเวอร์ชั่นครั้งที่แล้วที่อัปเดต Dead by Daylight Mobile ไปที่ฉลองครบรอบ 1 ปีนั่นเองนะครับ หาได้จากกล่อง แล้วก็ร้านค้าเลื่อนนะครับผมกล่องในเกมเนาะ ชิบหายแล้วมันมาหาผมอีกละ ให้ผมรีวิวได้ดีๆสักทีได้ไหมวะ ผมจะแอบก่อนครับผมนะ โอ้โห มันก็เอาผมจนได้ครับผมนะคุณผู้ชม แย่แล้วแบบเนี้ยแล้วด่านนี้ผมไม่ค่อยชอบขี้หน้าซะด้วยตายอะ โอ้ยโอ้โหเดินไม่ไป จบละ มือผมกดไม่โดนหรือมันเดินไม่ไปวะ เสร็จไปเครื่องเดียวเองเหรอโอ้โหจูได้เท่านี้ยังไปถามยังไม่น่าไปถามอีก เสร็จเครื่องเดียวเองเหรอวะ อ้าวชิบหายแล้วเหยียบแถบขาลั่นครับผมนะ ทำไมมันต้องมาเจอผมคนแรกวะผมไปทำอะไรให้วะฆาตกรหลายตัวแล้วมาก็หาผมเฉยเลย ผมก็งงเฮ้ยโปป่ะน่ะเพื่อนเราโปครับผมโปอีกแล้วไม่ใช่เพื่อนครับผมไม่ใช่เพื่อนผมไม่โปฮะ มันโปครับผมไอ้ลุงบินเห็นปะ เห็นสัญลักษณ์มันปะ น่ะมันฮิวเพื่อนอยู่ไอ้โปครับผมมันนั่งแล้วโปครับผมคุณผู้ชมนี่อัดคลิปพอดีมี report ครับผมเดี๋ยวนี้เจอโปอย่างบ่อยเลย โอ้แล้วเริ่มเบื่อแล้วไอชิบหายนั้นก็ส่องไฟอยู่นั่นน่ะใครจะมาช่วยผมแล้วเนี่ย ไอคนที่สองโปครับผมน่าจะคนที่สอง มีคนเดียวที่ยังไม่เจ็บอ่ะเจ็บละ โอเคเพื่อนวิ่งมาช่วยละ โอ้โหดูมันวิ่งมาดิ โอ้เป็นเสนียดติดผมอีกแล้วมาช่วยเนี่ย ดูมันวิ่งไปนู่นเลย เพื่อนช่วยสวย มันจะไปฮิวให้โปอีกเหรอเนี่ยถ้า report ก็ต้อง report ไอ้โปไอ้คนที่ช่วยโปไปด้วยนะครับผมนะไม่ควรจะ report มัน เด็ดขาดเลย มาถึงก็รอละเดี๋ยวผมรักษาให้ดูครับผมนะ รักษาตัวเองก็ไม่มีอะไรนะครับผมนะเห็นไหม ปกติทั่วไปครับผมนะ อุ้ยทำไมกด skill check ไม่ได้วะเมื่อกี้กดไม่โดนเหรอเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนก่อน มันอยู่แถวนั้นไหม ไอโปอยู่ข้างล่างแล้วน่ะ เฮ้ยเจอโปอีกแล้วครับผมนะ หมดแล้วหมดคำจะพูดจริงเลย เฮ้ย กดไปแล้วนะทำไมกดไม่ได้วะ แปลกพอละใช้กล่องพยาบาลแค่นี้แหละครับผมเดี๋ยวเราลองไปใช้กับเพื่อนดูอีกรอบหนึ่งครับผมนะ ไอ้กล่องพยาบาลอีเวนต์ฉลองครบรอบ1 ปีเนี่ยมันจะเท่ก็ต่อเมื่อเราใส่ชุดไฟของฮาโลวีนครับผมมันจะเป็นแบบสีแนวแนวเดียวกันครับผมนะสีเป็นไฟอย่างเงี้ยเป็นไฟเหลืองๆเรืองแสงครับผมนะ ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่โคตรเท่ครับผมนะ ถามว่าผมมายืนอะไรตรงนี้ครับผมผมรอช่วยเพื่อนครับผมนะ ใครล้มน่าจะเพื่อนเราถ้าไอโปก็ปล่อยมันตายอุ้ย ใครไปทำลายโทเทมวะโง่ๆแบบนี้น่าจะโปครับผมทำลายโทเทมเนี่ย คนใช้โปมันโง่ครับผมนะ น่าจะมันนั่นแหละ ผมจะพยายามไม่วิ่งครับผมนะ เพื่อนใจเย็นก่อนนะ อุ๊ยมันมาว่ะหลบก่อนดีกว่า มันมาแล้วนะไปก่อนไหม ไปก่อนนี่จะหิวเลยเหรอไปก่อนมันมาแล้ว ตอนนี้ที่เดียวล้มหมดนะ จะหมดแล้วจะหมดเขตแล้วว้าโอ้ไม่ทันว่ะ นึกว่ามีไม้ตรงนี้คนละแมสน่าจะฝั่งนู้นมั้งที่มีไม้อะ ผมจะได้ฮิวให้เพื่อนไหมเนี่ย ชิบหายแล้วมาเจอโปรอีกตานี้ ตานี้ไม่ต่างกับรีวิวไฟฉายเลยครับ อนาถจริงๆเลยการรีวิวของผมเนี่ย อ่ะอนาถกว่าคือโปรมาช่วยผมครับผมนะ เฮ้ย เพื่อนเราเจ็บไหม ปั่นไฟก่อนดีกว่าเพื่อนปั่นไปดีกว่าเดี๋ยวฮิวเองก็ได้ โอ้ไอโปมาอีกแล้วฆาตกรมาด้วยครับผมนะ มันไม่มีสติปัญญาเล่นเลยพวกนี้สมองหมาปัญญาควายครับผมนะใช้โปรนะผมละเบื่อจริงๆเลย เฮ้ย เล่นเกมสนุกๆไม่ชอบไอ้พวกนี้ใช้โปรครับผมนะ แสดงว่าไม่มีอ่ะเดี๋ยวฮิวให้เพื่อน เอ้าไม่ฮิวเหรอวะเดินเลยไปไหนเนี่ย ฆาตกรมาเหรอเฮ้ยมีฮิวก่อนเหรอ มันเป็นบอทปะเดี๋ยวเพื่อนเราเนี่ยหรือว่ายังไงอ๋อมารอตรงนี้ แต่ฮิวไม่ได้วะ ผมใช้กล่องพยาบาลไอ้นี่ไม่ได้มันจะกระทืบเข้ามาละ เมื่อกี้ทำไมไม่ขึ้นรูปกล่องพยาบาลวะอย่าบอกนะบั๊กอีกแล้วเนี่ย ไม่เอานะ ยายะนี่ไงขึ้นได้ละ เอ๊ะก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่ ใช้หมดไปเลย โอเคอย่างน้อยตานี้ก็ใช้ของหมดครับผมนะ คือรีวิวไฟฉายนี่ใช้ของไม่หมดครับผมนะ เสียดายแย่เลยเดี๋ยวเราต้องรีบไปปั่นไฟโอ้เป็นบอทนี่เอง เจอโปรครับผมนะลำบากหน่อย ผมจะไม่ช่วยโปรหรือทำอะไรกับโปรอะไรทั้งสิ้นครับผม report อย่างเดียวฮะ คลิป report ผมมีสอนแล้วครับผมนะ ถือว่าปั่นไฟไวนะครับผมตีนี้นะ ดูมันดูมัน เฮ้ย โหยปั่นเครื่องอื่นดีกว่า ไม่เอาด้วยครับผมนะ เพื่อเราน่าจะตายแล้วคนสุดท้าย เดี๋ยวผมมาปั่นไฟตรงนี้ก่อน ขึ้นสัญลักษณ์นี่อยู่ข้างล่างหรือเปล่าวะเนี่ยอยู่อย่างนี้ โอ้ยยังไม่ตายนี่ว่ะเดี๋ยวลงไปช่วยได้อยู่อย่างนี้ ผมมี Borrowed Time อยู่ มีคนไปช่วยแล้วว่ะแล้วผมต้องปั่นไฟละตอนนี้ผมไม่เอาไหนเลยครับผมนะล้มอย่างเดียวเลย ทำอะไรไม่ได้ครับผมนะ ทำไมเสียงมันอยู่แถวนี้วะ ผมหลงอีกแล้วป่ะ แย่แล้วเพื่อนเราเครื่องปั่นไฟมีแถวนี้ไหมไม่มีเลยวะ ไอ้ด่านหานี่เครื่องปั่นไฟไปหาอยู่ไหนหมดวะเนี่ยทำไมผมหาไม่เจอวะ อยู่ข้างล่างเหรอ มันต้องไม่มีแถวนี้สักเครื่องเลยเหรอ ไม่มี น่าจะอยู่ข้างล่างเครื่องเดียวเลยวะ แย่แล้ว สุดท้ายก็ต้องลงมาปั่นเครื่องเดียวกับโปเนี่ย report ง่ายครับผมไอโปคนที่2ครับผมชื่อมันเขียนง่ายมากคลิปนี้ไม่หลักฐานครับผมนะ ไม่รอดครับผมคลิปนี้ผมจะอัพลง YouTube ครับผมไม่สนใจทั้งนั้น เนียนก่อน มาละฆาตกรเสียงเพลงมาขนาดนี้ อยู่ข้างบนว่ะ แล้วลงมาจังหวะที่แบบผมไม่อยากให้ลงมาพอดีด้วยนะ เมื่อกี้ผมคิดว่าจะไม่โดดนะครับผมนะ สรุปฆาตกรคิดเหมือนผมคิดว่าผมจะไม่โดดครับผมผมเลยโดนนะ มีไม้ไหม อุ้ยไม่ทันว่ะ ผมน่าจะตายแล้ว เพื่อนเราน่าจะออกได้อยู่มั้ง เรียบร้อยครับ GG ครับผมเอาไปฮิวให้โปรเพื่อนเราบ้าหรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะบอทมั้ง ไม่น่ามีคนรอดแล้ว ถ้าคนน่าจะตายเรียบหมดแล้วเหลือก็บอทกับโปรครับผมนะ2คน โอเค คลิปนี้ขออภัยด้วยถ้ารีวิวยังไงไม่ดีครับผมนะแต่ว่าเมื่อกี้ผมก็ฮิวให้ดูอยู่นะมันก็ไม่มีอะไรเกิดอะไรขึ้นนะครับผมนะ เอาไว้ถือเท่ๆอย่างเดียวแหละกล่องพยาบาลพวกนี้นะครับผมนะ โอเค GG ครับผม ไอคนที่2โปรนะครับ report ผมมีคลิปสอนนะเดี๋ยวขึ้นไว้ที่ end screen ท้ายคลิปแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมไป report กันด้วยครับผมคนแบบนี้อย่าให้อยู่ในสังคมเกมครับผมเอามันออกไปครับผมมันไม่มีสมองครับผมไม่มีค่าพอที่จะเล่นเกมนี้ด้วย โอเค perk Steep มาแล้วครับผม สวยโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมนะถ้ารีวิวไม่ดีหรือไม่ถูกใจใครหรือว่าแบบ เนื้อหาไม่ครบถ้วนยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเลย สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ